เราจะลงแล้วว้า อะไรอ่ะ YimYam TV สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มพ่อบอมแล้วก็น้าแนทน้าป๋องนะคะ มาเล่นล่องแก่งนะคะ ซึ่งเราเคยเล่นไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะพาน้าแนทกับน้าป๋องไปเล่นด้วยนะคะ และหนูยิ้มหนูแย้มก็จะนั่งเรืออีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นเรือเล็กนะคะ เป็นลำเล็กนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะเราเราเล่นเป็นลำใหญ่นะคะ แต่วันนี้เราจะเล่นเป็นลำเล็กๆอ่าตอนนี้เรานั่งรถนะคะ นี่ เราจะเดินทางไปจุดเริ่มต้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดปล่อยตัวแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มอุปกรณ์พร้อมนะคะ ใส่เสื้อชูชีพ หมวกกันน็อกแล้วก็ไม้พายนะคะ เดี๋ยวมาดูหนูแย้มกันดีกว่า อ่ะหนูแย้ม อ่ะหนูแย้มก็พร้อมนะคะ เสื้อชูชีพ หมวก มา แล้วก็ไม้พายแล้วลองทำพายดูสิ หนูยิ้ม พายยังไงท่าพายอ่ะ โอ้โห พายกันอย่างนี้เหรอคะ โอ้โห ไม่ใช่ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลงข้างล่างกันเลยนะคะ เราลงมาแล้วนะคะ ใครจะไปลำแรกนะแนทกับน้าป๋องนะ หนูแย้มกับจะไปกับพ่อบอมนะคะ ส่วนแม่ปุ๋ยจะไปกับหนูยิ้มค่ะ บ๊ายบาย โชคดีนะ หนูแย้มกับพ่อบอมจะไปก่อนนะคะ โชคดีนะ หนูแย้ม หนูแย้ม หนูหนูแย้มไปตรงนู้นแล้วนะคะ นาแนทกับน้าป๋อง ไปแล้ว ปุ๊บ หูหนูยิ้ม หูลำเล็กได้อารมณ์กว่าเนาะ โอ้โห มันรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติกว่าลำใหญ่อ่ะ โห ตอนนี้หนูยิ้มเล่นน้ำนะคะ นี่ โห น้ำเย็นมากๆเลย น้ำใสมากเลยค่ะ ดูสิ โอ้ อ่ะหนูยิ้มเตรียมตัวนะ ตรงๆ จับเชือกไว้ โอ้โห ดูนั่นกันนะป๋องอุ้ย ตอนนี้นะเรากำลังจะเริ่มลงแก่งแรกแล้วนะคะ โอ้ ว้าวว้าวดูใครกรี๊ดหนูแย้มกรี๊ดหนูยิ้มเตรียมตัวนะ จับเชือกไว้นะ ว้าว ว้าว ว้ายว้ายโอ้ โอ้ โอ้ ว้ายน้ำเข้าเรือเฮ้ยเย็นมาก น้ำเข้าปากหมดเลย หนูยิ้มบอกว่าน้ำเข้าปากหมดเลย ว้ายว้าย โอ้โห โอ้เรือลำเล็กมันจะแบบรู้สึกแบบหวาดเสียวกว่าเรือลำใหญ่นะคะ
เปียกหมดเลยอ่ะ เปียกหมดเลยเปียกหมดเลย
หนูยิ้มเปียกหมดเลยค่ะหนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มเปียกหมดเลย
จริงมันจะ ถ้าเป็นบริษัทอย่างอื่นก็จะเรือเล็กกว่านี้
อ๋อ
อันนี้จะอันนี้เล็กแต่ว่าทำใหญ่ออกมาจากเล็กปกติมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าออกแบบพิเศษออกแบบเฉพาะ
มาเป็นแถวเลย
ผู้จัดการเขาออกแบบเองเนาะ
อ๋อ
เป็นใหญ่ขนาด
ค่ะ อู้พี่แคมปิ้งด้วย
เอามาเอามาทำ
หนาวหนาวพี่ทำข้าวจี่ด้วยตรงนั้นนะข้าวจี่แน่ๆเลยอ่ะ โอ้โหข้างล่างมีก้อนหินด้วยหนูยิ้ม ดูสิข้างล่างมีก้อนหิน โอ้อากาศดีมากอากาศดีเหมือนเดิมเลยนะคะต้นไม้สองข้างทางร่มรื่นมากๆเลยเคยแบบ มาพายเช้าสุดนี่กี่โมงคะเคยเคยมา
หกโมง กว่าๆนี้หกโมงนิดๆครับ
โอ้แบบ แบบมืดๆค่ำๆสลัวๆอย่างนี้เลยนะคะโอ้โห
อ่า ตอน สลัวมันมัน
โอ้
ถ้าดึกที่สุดก็สามทุ่ม
ดู โอ้โหสามทุ่มมันมันเห็นเหรอคะ
ช่วงเดือนสว่างอะเดือนแจ้ง
อ๋อค่ะโอ้ยิ้มยิ้มนกนกเฮ้ยมีนกมีนก
จะ
เห็นไหม
มันจะงอนสักแล้ว
ใช่ปากมันแหลมมากค่ะโอ้โหเย้โอ้โหตอนนี้มันเหมือนคลื่นนะคะคลื่นคลื่น
ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้
เมื่อกี้หนูยิ้มพี่บอกว่าเห็นงู เฮ้ยเรารีบ
ตัวใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้
เฮ้ยเราเรารีบไปดีกว่าไหม
เป็นงู งูไม่มีพิษครับ
เฮ้ยน่ากลัว
งูที่นา
ยิ้มเห็นไหม พี่บอกว่ามีงูไม่มีพิษ
ผมเห็นว่า
น้ำเย็นมากค่ะ
สักสิบองศาเองนะโอ้เย็นจัด
โอ้ ค่ะ โอ้น้ำใสมากเมื่อโดนแสงแดดดูสิ โอ้ก้อนหินใหญ่มาก
เป็นช่วงฤดูน้ำ น้ำเยอะๆเนาะหินพวกนี้จะจมอยู่ใต้น้ำหมด
ก้อนหินใหญ่
โอ้ หนูยิ้มเห็นรังผึ้งไหม
ซึ่ง
รังผึ้งอยู่ข้างบนต้นไม้อะ
ที่เขาย้ายย้ายออกไปแล้ว
อ๋อ แล้วมันจะมีน้ำผึ้งไหมคะนั่นน่ะ
ไม่มีแล้วครับคือเขาขนออกไปหมดแล้ว
อ๋อ
หนูยิ้มเห็นแล้ว
อ๋อหนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มเห็นแล้ว
ขอบขอบมันเป็น
ใช่ค่ะ
เหลืองอ่อนแล้ว
แต่พี่บอกว่ามันไม่มีผึ้งแล้วออกไปแล้วอู้ตอนนี้เราเตรียมตัวจะ ลงแก่งอีกแล้วนะคะอู้มันเป็นแก่งหวาดเสียวว้าวลงแล้วนะคะตอนนี้โอ้ เอียงซ้ายเอียงขวาว้าว ว้าว
หนูยิ้มกรี๊ดใหญ่เลย
ตลก
เย้ โอ้นี่ตรงนี้นะ หนูยิ้มต้นตะเคียน
อายุ ร้อยหนึ่งร้อยปีน่าจะได้
โอ้เนี่ยต้นตะเคียนหนึ่งร้อยปีน่าจะได้โอ้เสียง มีเสียงล่องแก่งอีกแล้วนะคะ หนูแย้มเล่นน้ำเลยโอ้น้ำใสมากข้างล่างดูสิโอ้
อุ้ยปลาปลาปลา
ว้าวน้ำเย็นน้ำเย็นโหตรงนี้แหละหวาดเสียวตรงนี้แหละหวาดเสียว
เดี๋ยวเราจะเอียงข้างลงกันเนาะ
เอียงข้างลงนะคะ
ใช่ครับมันก็จะเปียกเยอะหน่อย
อ้าว โห ยิ้มบอกว่าตรงขาวๆเนี่ยคือไข่ปลา โหเห็นไหมเป็นขาวๆเหมือนเป็นฟองน้ำอะค่ะเป็นเป็นเหมือนน้ำอะโอ้เดี๋ยวปลาลงไปแล้วเรากำลังจะลงนะ โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว เราจะลงแล้วว้าว ว้าว โอ้ยเราถอยหลังลงอ่ะ เราถอยหลังลงโอ้เปียกหมดเลย
เธอกินน้
โอ้กินน้ำสองข้างทางค่ะจะมีก้อนหินอยู่เต็มเลยนะคะตรงนู้นก็สวยเนาะยิ้มดูมีแพมีแพ โอ้นี่ไงนี่ไงแชแพเขาเอาไว้ข้ามฟาก
ำแล้วหวยพูดได้แฉ
<laughs> พูดผิดไงแพนี่เขาไว้ข้ามฟากนะคะฝั่งไปฝั่งมาข้ามไปอย่างนั้นข้ามไปอย่างนี้ค่ะสวัสดี เรามาอยากจะมาพายคู่กับหนูยิ้มหนูแย้มไงหนูแย้มเมื่อกี้อ่ะแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มเอาหลังลงเลยนะ
เอาหลังลง
เอาเอียงข้างลงอ่ะน้ำเข้าในนี้เต็มเลย
รู้ไหมว่าเพิ่งเจอไข่ปลาด้วย
โอ้นี่ไงช้าง
ว้า
ล่องแก่งก็มาเจอช้างด้วยนะคะใกล้ชิดมากๆเลยค่ะโอ้วันนั้นเราเจอแค่ตัวเดียวเนาะ
ว
ห้าตัว
โหมีห้าตัวหนูแย้มบอกว่ามีห้าตัวโหดูข้างล่างเป็นก้อนหินและข้างๆก็เป็นช้างหนึ่งสองสามสี่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ห้าโอ้โหห้าตัวเลย
แล้วน่าจะเข้าแก่งใหญ่หน่อยนะครับ
โอ้ข้างหน้าจะเป็นแก่งใหญ่เลย
อยากเอาข้างลง
ฮะ
<laughs> อยากเอาข้างลงอีกแล้ว
จัดไป
โอ้โห
เดี๋ยวเมื่อกี้เราทางซ้ายลงแล้วเดี๋ยวเอาทางขวาลงบ้าง
โอ้เมื่อกี้เห็นไหมคะช้างอ่ะคือบ้านของช้างเลยเมื่อกี้เห็นแม่ปุ๋ยเห็นอยู่หนูยิ้มได้ไหมข้างบนเห็นไหมคะเหมือนเป็นหลังคาค่ะอยู่ข้างบน
แล้วก็ตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับนี่ฝั่งซ้ายมือช้างเขาทำกิจกรรมเขาเสร็จแล้วเขาค่อยมาพักไว้ด้านใน
โอ้ย อ่าอุ้ยนี่ก็มีช้าง
มีอยู่ประมาณสามเชือกอยู่ด้านในครับ
สาวเชื่อ
อ่าใช่เขาเรียกว่าเชือก
ใช่เขาจะเขาเขาเขาจะเรียกเป็นเชือก
โอ้ยยิ้ม
เอียงมาทางขวาหน่อยครับเอียงขวา
ไอ้ขวาอย่างนี้เหรอคะ
เอียงมาทางขวาหน่อยครับ
โอ้
กลับคืน
ย
โอ้โหดาว
โอ้มันไปคนละทางเมื่อกี้น้ำฝนไปทางนู้นไปทางนี้ โอ้ยน้ำเต็มตรงหน้าเลย
ดูหนูแย้มหนูแย้มไปนู่นแล้วโอ้ตรงนี้จะเป็นแบบแก่งแบบยาวเลยนะคะกว้างด้วยว้าวตรงนี้แหละเป็นจุดหวาดเสียว อ้าว ว้าว ตรงนี้แหละ ว้าว ว้าว ใช่ตรงนี้แหละที่เมื่อวันนั้นนะหนูยิ้มเป็นจุดหวาดเสียวเลย อุ้ยยิ้มจะไปนะว้าวว้าว
เรือเราขึ้นแล้วเลย นี่ โอ้ยน้ำเต็มด้านหน้าเลยนะ จริงนะน้ำเต็มด้านหน้าเลย
เอาลงอีกแล้วนะคะลงอีกแล้วค่ะว้าวลงไปแล้วลงไปแล้วค่ะว้าย ลงไปอีกแล้ว ย่าเอียงเอียงเอียงว้าวมีเอียงมีเอียง อู้
เข้าไปไว้ไฟ
ค่ะ <laughs> โอ้ดูข้างทางก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ติดกับ ล่องแก่งเลยกับน้ำเลยค่ะ โอ้ดูนั่นแนทนั่นแนทนะป๋องติด <laughs> นั่นแนทนะป๋องติด
เฮ้ยแซงเราแซงแล้วบ๊ายบาย
โอ้จะจะถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอ้นี่สวยมากเลยอ่ะตรงนี้อ่ะโอ้ตรงนี้แบบว่ามันแบบเป็นสไลด์ slope ลงไปอย่างนี้นะคะ
เร็วไหมเดี๋ยวเออไป ว้าว ว้ายว้าย ว้าเร็วแล้วนะเร็วแล้วนะ อะไรอ่ะน้ำเข้าหน้าเหรออ๋อไม่เป็นไร สนุกเลยสนุกเลยตอนสุดท้ายไงมันจบแล้วพอดีเลย
อ้าวว้าว หนูยิ้มจะให้แน่นนะลงมาอีกแล้วค่ะลงมาอีกแล้ว
โอเคพาย
พายเลยล่ะคะ
นี่นะครับ
พายเลยล่ะคะว้าว ว้าว
พาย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 
พายพายเลยล่ะคะ
จะหยุดทำไงให้มันออก
อ๋อ ค่ะ โอ้มาเสียวแม่เราเอาด้านขวาลงอ่ะโอ้
ให้พาย
โหยิ้มแย้มปลาเต็มเลยเนี่ยเนี่ยที่มันกระเนี่ยเนี่ยที่พี่ให้อาหารปลานั่นน่ะเมื่อกี้อ่ะมันกระโดดอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ เต็มเลย ยิ้มเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ เย้
ไม่มีตก เอาตกตรงนี้ดีไหมเนี่ย
โอ้อย่าเลยค่ะ อย่าเลยค่ะโอ้ อย่าเลยค่ะ ว้ายเราจะเอียงหนูแย้ม
เอาไหมเอาไหม
หนูแย้มเห็นแม่ปุ๋ยไหม แม่ปุ๋ยกะเรือเอียง ว้าว เอียงเอียงเอียงนี่หนูยิ้มทำยังไงพี่เราเสร็จละนี่พี่พามา ขอบคุณค่ะหนูแย้มหนูแย้มเมื่อกี้นะแม่ปุ๋ยเอาซ้ายลงแล้วก็เอาขวาลงแล้วก็คือหันหลังลงอีกสุดยอดเลยสนุกไหม โหสนุกมากๆเลยนะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากมาล่องแก่งเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มก็เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะขึ้นเพจให้ที่นี่เลยนะคะเพจนี้นะคะก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย